รู้อยากทราบว่าคนที่โกงบ้านโกงเมือง เมื่อเสียชีวิตไป จะเจอชะตากรรมยังไงคะ คือการ ก็ถือว่าการโกงบ้านโกงเมืองนี่ก็เป็นบาปกรรม เป็นการผิดศีล ข้อที่สอง เป็นกรรมซึ่ง ย่อมมีผล แต่ผลกรรม จะออกในรูปแบบไหน มันก็แล้วแต่เหตุปัจจัยหลายอย่าง นะที่ว่าในส่วนอื่นของชีวิตเคยทำอะไรบ้าง ก็ แต่โดย รวมเราถือว่าถ้าคนผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งอย่างเป็นประจำ ยังไม่มีความละอายเลย ก็ยากที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ง่ายๆ อาจจะกลับมาเกิดเป็นปลวก พอจะได้กินบ้านกินเมืองต่อไป ศิษย์อยากทราบว่าทหาร ไปรบเพื่อปกป้องชาติทหารจะได้บุญ หรือบาปครับ ก็คงได้ทั้งสองอย่างเพราะว่า บาปเรากำหนดโดยเจตนา คือผู้ที่เป็นทหารที่อยู่ในสนามรบหรือว่าที่ต้อง ฆ่าศัตรูก็ส่วนหนึ่ง ส่วนน้อย แต่ถ้าเป็นกรณีของทหารที่ต้องออกไปรบกับศัตรูเพื่อปกป้อง ประเทศชาติ มองในแง่ของกรรม ต้องถามว่า ทหาร มีเจตนาจะยิงปืนไม่มีเจตนาจะฆ่าศัตรูไหม ถ้าตอบว่ามี เราก็ต้องบอกว่านั่นก็คือบาปคือเจตนาจะฆ่าเจตนาจะทำลายชีวิต ก็ต้องเป็นบาป แต่เหตุผล ในการ ยิงหรือการฆ่า เป็น ตัว ตัดสินว่า บาปมากหรือบาปน้อย ทำเพื่ออะไร อาจจะมีความคิดที่ดีๆหลายอย่างก็เป็นตัวบุญ อยู่ในใจทำด้วยการเสียสละเพื่อประเทศชาติ เพื่อสถาบันมหากษัตริย์เพื่อครอบครัวเพื่อพุทธศาสนาอะไรก็เป็นต้น แต่เราจะลบล้างกฎแห่งกรรมไม่ได้ว่ามีเจตนาจะฆ่าเจตนาก็เป็นบาป แต่ในเมืองพุทธ ผู้เป็นทหาร ก็เป็นผู้ที่ ยอมทำบาป เพื่อประเทศชาติเสียสละ ยอมทำ <coughs> ซึ่งปกติจะไม่อยากจะทำ เสียสละเพื่อคนอื่นจะไม่ต้องทำ กราบนมัสการพระอาจารย์ศิษย์อยากทราบว่า คน กับมนุษย์แตกต่างกัน หรือเปล่าครับ ภาษาไทย หรือว่าประเทศไทยวัฒนธรรมไทย เป็นจุดรวมของสองกระแส กระแสใหญ่ของโลกกระแสหนึ่งมาจากจีนอีกกระแสหนึ่งมาจากอินเดีย ภาษาไทยก็เหมือนกัน ภาษาไทยมีส่วนหนึ่ง มาจาก ปาลีสันสกฤต และส่วนหนึ่ง มาจากจีนภาษาดั้งเดิม ภาษาดั้งเดิมของคนไทย ส่วนมากเป็นคำพยางค์เดียวหรือสองพยางค์ ส่วนศัพท์ที่ import มาจากอินเดีย ส่วนมากจะหลายพยางค์ คำว่าคนเป็น ภาษาไทยเดิม ภาษาคำว่ามนุษย์ เป็น ศัพท์สันสกฤต ถ้าเป็นปาลีกับมนุษย์ การมียอยักษ์มนุษย์นี่ก็เป็นสันสกฤต คือบางคำ ไทยใช้ของ รูปแบบของปาลีบางครั้งก็ของสันสกฤต เช่นบาท บาทนี่สะกดตัวยังไงฮะ ใครสะกดตัวได้ไหม คือปาลีของ บาท ก็คือบัตถะ บัตถะ แต่ของทางสันสกฤตก็เป็นปัตระ ปัตระ มันมีรอเรือตอนท้าย ปาตระก็เลยความเป็นปาตระเป็นบาท เป็นอีกตัวอย่างที่ใช้ถึงจะเป็นศัพท์ของพระก็ใช้สันสกฤตไม่ได้ใช้ปาลีเป็นหลัก ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สะกดยาก เพราะว่าเป็นที่รวมของหลายภาษา ภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันภาษา เดนมาร์กภาษาไวคิงภาษาอังกฤษดั้งเดิม พอประศัพท์จากภาษานั้นภาษานี้มันก็ทำให้การสะกดตัวของภาษาอังกฤษได้ยุ่งไปหมดเลย แต่ เมื่อพันกว่าปีที่แล้ว ในเกาะอังกฤษเคยถูกคนต่างชาติ ยึดได้ แค่ครั้งเดียว ก็เป็นปี 1066 ที่ชาวนอร์แมน มาจากฝรั่งเศส ยึดได้ เมื่อยึดได้แล้ว ชาวฝรั่งเศสก็ที่รับใช้กษัตริย์ วิลเลียม ก็ได้รับที่ดิน เยอะแยะไปสร้าง วังสร้างปราสาท คนฝรั่งเศสก็ได้เป็นชนชั้นสูง ในสังคมอังกฤษ แล้ว อังกฤษหลายร้อยปีก็มันก็เป็นสองภาษา ภาษาคนชั้นสูงก็พูดฝรั่งเศส คนธรรมดาก็พูดภาษาดังเดิมของอังกฤษที่ผสมด้วยเยอรมัน กับไวคิง นั้นทุกวันนี้ บางก็ยังเห็น ศัพท์บางอย่างหรือศัพท์ที่เป็นภาษาสูง จะมีรากศัพท์มาจากฝรั่งเศสและละติน คำชาวบ้านชาวบ้าน จะเป็นภาษาดังเดิม ของอังกฤษเดิมก่อนที่ ชาวนอร์แมนได้ยึดไว้ ภาษาไทยก็เหมือนกัน ส่วนหนึ่งภาษาคำอย่างเช่นคำว่ากินเนี่ยภาษาไทยแท้นี่กิน แต่เป็นศัพท์มาจากรับประทานใช่ไหม ก็ยาว จะเป็นศัพท์ยาวๆศัพท์ ที่ <coughs> สะกดยากนี่ว่าจะมาจากอินเดีย คนกับมนุษย์ก็เช่นเดิมนี่ก็มีความหมายเพียงแค่นั้น แต่ครูบาอาจารย์บางท่าน ท่านเอาส่งคนนี้มาสอนธรรมะ อย่างเช่นท่านอาจารย์พุทธทาสท่านก็สอนเรื่องภาษาคนภาษาธรรม บางท่านก็จะมีสำนวนว่าเกิดแล้วเป็นแค่คน แต่จะเป็นมนุษย์ต้องมีมนุษยธรรม คือต้องฝึกในการละกิเลสทำความดีมันจึงจะเป็นมนุษย์แท้ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่า ต้องถือศีลห้ามันจึงจะเป็นมนุษย์ ถ้ายังไม่มีศีลห้ายังไม่ใช่มนุษย์แท้ ก็ไม่มีมนุษยธรรม แต่ทั้งหมดนี้มันเป็นสำนวนนักเทศน์สำนวนครูบาอาจารย์ที่ต้องการจะสั่งสอนลูกศิษย์ แต่ตามหลักภาษาจริงๆแล้ว ก็ไม่ใช่ ศิษย์อยากทราบว่าทำไมผู้ชาย ต้องนั่งท่าเทพบุตร เพราะเป็นธรรมเนียม ศิษย์อยากทราบว่าทำไมบทสวดมนต์แต่ละบท ท่านั่งจึงไม่เหมือนกันครับ เพราะเป็นธรรมเนียม เขาใช้ธรรมเนียมไหม ธรรมเนียมคืออะไร ธรรมเนียมคืออะไร ธรรมเนียมเป็นข้อตกลงกัน ข้อตกลงกัน ในสังคม เพื่อความเป็นระเบียบ เช่นต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อย เรามีข้อตกลงกันว่า ผู้ชายนั่งกันอย่างนี้ผู้หญิงนั่งกันอย่างนี้ บทอย่างนี้เราก็นั่งอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูกเป็นข้อตกลงกัน ธรรมเนียมแม้แต่ในหมู่ชาวพุทธไม่เหมือนกัน หลายปีที่แล้วประธานาธิบดีประเทศศรีลังกา ไปอุบล ไปกราบหลวงปู่ชา แล้วก็ไปเยี่ยมวัดป่านานาชาติ ชาวบ้าน ก็มา วัดต้อนรับหลายร้อยคน แต่เขาเสียศรัทธาเขาไม่ประทับใจ ประธานาธิบดีศรีลังกาเลย เพราะว่าเข้าไปในศาลาคุยกับเจ้าวาดนางบนาสนะ ประธานาธิบดีศรีลังกายืนพูดกับท่าน สูงกว่าท่าน ซึ่งพวกเราอยู่เมืองไทยก็ถือดูไม่งามเลยใช่ไหมดูกับไม่เหมือนกับไม่เคารพ ที่จริงไม่ใช่ ประธานาธิบดีทำตามธรรมเนียมของชาวศรีลังกา คือ เป็นธรรมเนียม ชาวศรีลังกาก็คือจะแสดงความเคารพต่อพระ ต้องยืนเหมือนเทพบุตรเทพธิดาในสมัยพุทธกาล ในพระสูตร บอกว่ามนุษย์ธรรมดา ชาวบ้าน นั่ง แต่เทวดา สนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้ายืนอยู่ นั้นก็เอาตามเทวดาไม่ได้เอาตามชาวบ้าน ถือว่า สวยที่สุดงามที่สุดในสายตาของชาวศรีลังกา ดูไม่ได้ สำหรับพวกเรา ทั้งที่อาตมารู้ความเป็นมาเนี่ยเข้าใจเลยเหตุผลเนี่ยอาตมารู้ทำไมเขาอยู่อย่างนั้นแต่อาตมาก็ไม่ชอบเลย ทั้งที่รู้อยู่ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ สะสมมาหลายหลายปีแล้วว่าอยู่กับผู้ใหญ่ก็ต้องก้มหน้าต้องไม่ให้ยืนไม่ให้อยู่สูงกว่า